ผมว่าเพื่อนๆหลายคนคงเคยเจอหนูท่อแบบผมนะครับทุกคน บอกเลยครับ เซตนี้ไม่รวยไม่ไหวทุกคน แต่งเวกเตอร์กระสุนเก้ามาทุกคน บอกเลย อิ่ม ไปดูกันครับ เป็นยังไงบ้างครับผมเพื่อนๆ ถ้าใครเคยเจอแบบนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม บอกเลยครับ หนูท่อจะล่อเธอแน่นอน